ประวัติความเป็นมาวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีปัจจุบันใช้ชื่อว่าสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรีตามที่กรมพละศึกษาโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์บุญสมมาตินเป็นอธิบดีกรมพละศึกษาในสมัยนั้นได้กำหนดเป้าหมายในการจัดตั้งวิทยาลัยพละศึกษาให้ครบทุกเขตการศึกษาเพื่อผลิตครูพละศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงให้เพียงพอและมีประสิทธิภาพตามความจำเป็นให้บรรลุผลสำเร็จตามแผนการศึกษาแห่งชาติที่กำหนดไว้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กรมพละศึกษาได้กำหนดเปิดวิทยาลัยพละศึกษาประจำเขตการศึกษา ห้า ณ จังหวัดสุพรรณบุรีนับเป็นวิทยาลัยพละศึกษาแห่งที่ แปด ที่ได้จัดตั้งขึ้นบนเนื้อที่ สองร้อยหนึ่ง ไร่ซึ่งเป็นสนามบินเก่าของกองทัพอากาศริมถนนมาลัยแมนในการดำเนินงานในระยะเริ่มแรกได้รับความเมตตาจากพระวิสุทธิสารเถระหรือหลวงพ่อถินเจ้าวาดวัดป่าเลไลในสมัยนั้นโดยท่านได้เอาใจใส่และให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆตลอดเวลาเริ่มเปิดเรียนครั้งแรกในวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นักศึกษารุ่นที่หนึ่งของวิทยาลัยมีทั้งภาคปกติและภาคสมทบโดยมีนายบุญเลิศศรีสว่างเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยคนแรกตอนแรกอาคารเรียนยังไม่เสร็จโดยได้ใช้อาคารเรียนสี่ห้องของโรงเรียนวัดป่าเลไลเป็นสำนักงานและอาคารเรียนชั่วคราวก่อนส่วนการเรียนว่ายน้ำในตอนแรกใช้คลองชลประทานวัดป่าเลไลเป็นสระว่ายน้ำในการเรียนวิชาว่ายน้ำแต่นักศึกษารุ่นที่สามก็โชคดีมีโอกาสเรียนสระว่ายน้ำเมื่อขึ้นชั้นปีที่สองนอกจากนี้ยังมีความประทับใจที่สุดที่รุ่นเราไม่เคยลืมก็คือได้มีโอกาสร่วมการแสดงแสงสีเสียงงานยุทธหัตถีที่ดอนเจดีย์เป็นครั้งแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นักศึกษารุ่นที่สามที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากคณาจารย์ทั้งทางด้านความรู้ความสามารถทางด้านกีฬาและด้านระเบียบวินัยจนสำเร็จการศึกษาออกมาประกอบอาชีพที่หลากหลายจนประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานที่มั่นคงและได้มีส่วนช่วยเหลือสังคมจนมีชื่อเสียงกลับมาสู่สถาบันวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีหรือสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรีจนถึงทุกวันนี้พวกเราจะรักสถาบันพละศึกษาและเคารพอาจารย์ทุกท่านจนตราบชั่วฟ้าดินสลาย